มาดูครับตาแบบไหนที่เป็นนักเรียนทหารไม่ได้นะครับ หัวข้อตานะครับ ตาเหลจนปรากฏได้ชัด ต้อกระจก แผลที่กระจกตา ลูกตา หนังตาตก หรือหนังตาม้วนออกมานอก หรือหนังตาม้วนเข้าใน สายตาผิดปกติ ตาบอดสี ตาบอดสีนี่สำคัญที่สุดนะครับ ขนตาย้อยเข้าข้างในหรือย้อยออกข้างนอก หนังตาแหว่งจนเสียรูป ขอบหนังตาอักเสบมากเรื้อรัง หนังตาปิดไม่สนิท ซิสของหนังตา ถุงน้ำตาอักเสบหรือเรื้อรัง เยื่อตาอักเสบมากหรือเรื้อรัง ริดสีดวงตา ต้อเนื้อซึ่งงอกเข้าไปในลูกตาดำมากเกินกว่า 1 มิลลิเมตร ตาโปนจนเห็นได้ชัดเจน แลดูน่าเกลียด กระจกตาอักเสบเรื้อรัง ต้อหิน ช่องหนังตากว้างไม่เท่ากันจนแลดูน่าเกลียดสำหรับดวงตานะครับ ดวงตาที่สำคัญก็มีตาบอดสีนะครับ ที่จะพบเห็นมากนะครับ ที่ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับคลิปนี้ข้อที่ 4 นะครับ ดวงตาหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองที่ยังไม่ทราบนะครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ